PSI สารดีร่วมกับบริษัททีวีบูรพาเสนอช่วงเวลาแห่งสาระความรู้และแรงบันดาลใจ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับคนค้นคนวันพุธ หกโมงเย็นแบบนี้นะครับทางช่อง PSI สาระดีหมายเลข เก้าสิบเก้า แห่งนี้นะครับวันนี้มีอีกหนึ่งกิจกรรมดีๆมาบอกกล่าวคุณผู้ชมนะครับก่อนที่จะไปชมคนต้นเรื่องในวันนี้นั่นก็คือกิจกรรม บี เจ ซี ครูไทยของแผ่นดินในปีที่สองนะครับซึ่งกิจกรรมก็จะเกิดขึ้นในเดือนหน้านะครับก็คือการสัญจรไปทั่วประเทศนะครับจัดกิจกรรมอบรมเชิงปฏิบัติการให้กับคุณครูในระดับชั้นประถมได้พูดคุยกับอาจารย์ประมวลเพ็งจันทร์นะครับแล้วก็คุณครูที่เคยได้รับรางวัล บี เจ ซี ในปีที่หนึ่งนะครับกิจกรรมอบรมเชิงปฏิบัติการ บี เจ ซี ครูไทยของแผ่นดินจะมีขึ้นวันไหนบ้างแล้วก็จัดขึ้นที่ใดบ้างนะครับก็ไปติดตามรายละเอียดได้ที่แฟนเพจ บี เจ ซี ครูไทยของแผ่นดินนะครับการอบรมครั้งนี้ไม่เสียค่าใช้จ่ายแต่อย่างใดนะครับและสำหรับวันนี้นะครับคนต้นเรื่องที่จะมาให้คุณผู้ชมได้ชมนั้นก็เกี่ยวข้องกับความเป็นครูนะครับเป็นครูอีกหนึ่งท่านที่มีหัวใจความเป็นครูอุทิศตนแล้วก็สละเวลาของตัวเองเพื่อลูกศิษย์นะครับนั่นก็คือครูเรือนแพครูสามารถสุทธะนะครับเรื่องราวของครูสามารถจะเป็นอย่างไรก็ไปติดตามชมได้เลยครับ